สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวประภัสสรคลังกลางค่ะ
กับผมนายเสกสรรนาเหนือครับ
พวกเราเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนดงมะไฟวิทยาคมค่ะ วันนี้ได้มาศึกษาแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น บ้านโนนสง่า ตำบลดงมะไฟ อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภู ที่ศูนย์เรียนรู้การประมง ในพื้นที่บูรณาการค่ะ
ก็จะมีคุณแม่ชวีเกื้อปัญญา คุณพ่อชัยศิริเกื้อปัญญา มาให้ความรู้แก่พวกเรานะครับครับ พวกเราก็อยากทราบเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ที่ได้จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้นี่ขึ้นมานะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
หนึ่งก็วัตถุประสงค์ก็เพื่อขยายพันธุ์ปลาเพาะพันธุ์ปลาเพื่อเพื่อจำหน่ายและบริโภคในครัวเรือน
ค่ะ
สองก็เพื่อสร้างรายได้ลดรายจ่ายในครัวเรือนสามก่อให้เกิดกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสามก็ก่อให้เกิดเป็นชุมชนเข้มแข็งและเป็นต้นแบบของชุมชนอื่นๆ
ค่ะ แล้วอยากจะทราบว่าในสถานีแห่งนี้นะคะ ได้ทำดำเนินการกิจกรรมใดบ้างแล้วคะ
ตอนนี้ก็เลี้ยงปลาเลี้ยงกบ
ค่ะ
เลี้ยงกบในกระชัง
ค่ะ
เลี้ยงปลาในกระชัง เลี้ยงปลาในบ่อดิน
ค่ะ แล้วพวกพืชเศรษฐกิจมีอะไรบ้างคะ
ก็มีมันสำปะหลัง อ้อย ปลูกข้าว
ค่ะ
ครับในโอกาสนี้พวกเราก็ขอขอบคุณ คุณแม่ชวีเกื้อปัญญา คุณพ่อชัยศิริเกื้อปัญญา ที่เสียสละเวลามาให้ความรู้แก่พวกเรานักเรียนโรงเรียนดงมะไฟวิทยาคม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
จบ